สวัสดีครับ มีเบต้าแคลมาส่งครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมอ๋อ
อ๋อเอาพูดมาเองเลยครับผม
มาเองเลยสิ สั่งเบต้าแคลไว้ใช่ไหมครับรู้สึกว่าจะเป็น3กล่องใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
นี่เลยครับ
อ๋อขอบคุณครับ
ถามก่อนเลยทำไมถึงได้เลือกเบต้าแคลครับ
ก็จริงๆผมมีปัญหาเรื่องกระดูกอะครับ
ฮะ
ฮะเนื่องจากว่าเป็นนักฟุตบอลพอเราเลิกเล่นอายุมากขึ้นเนี่ยมันก็จะปวดข้อปวดกระดูกฮะจนกระทั่งญาติๆนะครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ ฮะ
แนะนำให้ลองทานดู
ฮะฮะ
พอทานไปสักระยะหนึ่งเนี่ยมันดีขึ้นครับ
แล้วดีขึ้นนะฮะ
ดีขึ้นครับ
ดีขึ้นพอที่จะเตะบอลได้ใหม่ไหม
เตะได้ครับ
โอ้โหสุดยอดต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งถึงได้เลือกเบต้าแคลศึกษามาจากไหนก่อนหรือเปล่าฮะ
ก่อนจะซื้อกล่องแรกเนี่ยผมดูรายละเอียดมาเยอะ
ฮะ อ๋อฮะฮะ
แล้วก็เรื่องของการประกันเนี่ยเรามีอย.ให้เห็นชัดเจนแล้วตอนนี้ผมก็สั่งมาหลายกล่องเลยเพราะว่ามั่นใจ
ฮะฮะ ใช่ครับใช่ ฮะฮะฮะ ครับผม
ทานแล้วมันไม่เจ็บไม่ปวดแล้วครับ
ฮะฮะสุขภาพดีขึ้น
แล้วก็จะทานต่อเนื่องครับ
แล้วถ้าได้ผลดีอย่างเงี้ยจะบอกคนอื่นๆต่อไหมฮะ
บอกครับบอกคนอื่นต่อครับ
ครับผมเยี่ยมเลยฮะดีใจด้วยนะครับที่มีสุขภาพดีขึ้นกระดูกข้ออะไรต่างๆดีขึ้นนะครับ ผมคงต้องไปแล้วครับเพราะว่ามีลูกค้าสั่งเบต้าแคลอีกหลายเจ้าเลยนะครับครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
รีบโทรเลยนะครับเบต้าแคลสูตร plus เพิ่มสูตรใหม่แต่ราคาเดิม